ภูมิปัญญาวิถีชาวบ้าน พาท่านดูหนังกลางแปลง งานบุญงานผ้าป่า พี่น้องน้าอาลุงป้าคงชอบ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สุขใจทุกยามครับผมนิคมออนทัวร์
สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองแปนตำบลผือใหญ่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษจะพามาดูการรำผีฟ้านะครับ วันนี้ มาในช่วงเป็นการ เลี้ยงม้านะครับ ใกล้เสร็จพิธีบ้านหนองแปนนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องการทำพิธีในเรื่องของการเลี้ยงม้ามานะครับเราชมหมอแคนคู่จากหมอแคนภพและหมอแคนเอ็มนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศการรำผีฟ้าด้วยกันนะครับช่วงก่อนเสร็จพอดีนะครับวันนี้เราได้มาถ่ายทำคลิปนะครับ
เผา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 โอ้โอ้ยกโกนเนี่ย ปลามันลี่อยู่ในโกนน่ะ ยกเข้าไป เออเผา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 โอ้ <laughs> งมปลาจังไดจังเห็น ก้นผู้อ่างลางปานเดิน งมคักงมเหลือ กินปลาดิบกับปลานั่นมันสิเป็นขี้กระเถิก โอ้ย บ่ยังหรอกปลาดิ กินดิบเบิด
มาฟังแคนคู่นะครับจากหมอแคนภพและหมอแคนเอ็มนะครับจากอุทุมพรพิสัยแล้วก็เมืองจันทร์นะครับช่วง ก่อนจะนำขึ้นไปหิ้งบนบ้านนะครับ กำลังตั้งลายนะครับกำลังจะเป่าคู่นะครับช่วงนี้
ขี่จะมาเดียวนี่ขี่มา มันเป็นจังได๋ เอ้า
เป็นวันที่มา
ม่วนไปได้ขึ้นสวรรค์เนาะ เจ้าขึ้นสวรรค์เจ้าเห็นเป็ดสีดาน้อยบ่ ม่วนจนว่ามิดซีรีเนาะหมอลำเนาะ เออ ม่วนจนว่าบ่ปากบ่ติง เออ ให้มันได้จังซี่จังว่าหมอลำ หมอลำก็หมอลำแม่แบะเนาะ
เสร็จสิ้นนะครับ ก็จะเตรียมตัว ยกขึ้นไปไว้บนบ้านนะครับ ก็คือรำขึ้นบ้านนะครับ บ้านหนองแปนนี้ทำวันเดียวจบนะครับ เช้าแล้วก็ตอนช่วงเย็นก็จบนะครับ พิธีจะยกขึ้นบ้านนะครับ ก็ หม้างยังกับหม้างตูบสิขึ้นบ้านนะครับ
ยาวนานสงกรานต์คุณนะจ๊ะ
ครับ ก็จะเอาขึ้นบ้านนะครับ ไป เรียกว่าเอาขึ้นหิ้งไว้บูชาต่อไปนะครับ วิถีความเชื่อนะครับ ที่บ้านหนองแปนนะครับ ตำบลผือใหญ่ โพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ
ฝนเอ้ยฝน อาจจะมื่นเด้อหลายเอ้ย
ครับก็จะแห่ขึ้นบ้านไปไว้บนหิ้งนะครับ
โอ้ย ข่อยมาจากแต่ธุระค่ะเดียว ไปหาของค้ำของคูณ ข่อยอยากมาอยู่บ้านหลังนี้
ไปจังไดมาจังไดจังคือมา
ข่อยอยากมาอยู่บ้านหลังนี้ สิมาค้ำมาคูณในบ้านหลังนี้ ซั่นใดเดี๋ยวนี้
เป็นพิธีช่วงสุดท้ายก่อนจะยกขึ้นไว้บนหิ้งที่บ้านนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ